อยู่โปรลีกป่ะ
จะอยู่โปรลีครับ
แล้วได้ไปแข่งระดับโลกป่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเอ้าไม่เก่งนี่
<laughs>
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นผมไม่ได้จะเล่นตัวนี้ อะไรเนี่ยออกไงอ่ะออกไงรองเท้านี่รองเท้าป่ะกดเลยป่ะ
ใช่ครับ
ปังก่อนเลยนะเอาก่อนเลย
เอ้ยไอ้นั่นพี่ซื้อสมุดเมื่อกี้
ซื้อทำไมสมุด
เอาไม่ผมบอกซื้อรองเท้าพี่ซื้อสมุดทำไมเวลาคนอื่นแบบเล่นตัวเพต้าตัวพี่เนี่ยเขาดูแบบดูน่ากลัวมากเลยเวลาพี่เล่นนี่มันดูน่ารักมากเลย
ครับ
แต่ว่าเนี่ยผมเป็นสาย support ผมล่อให้พี่เนี่ยเมื่อกี้
2 assist แล้วผมอ่ะนี่ได้อีกมั้งเนี่ยได้อีกมั้งเนี่ย เฮ้ย save กูหน่อยดิ save กูหน่อย save กูหน่อย save กูหน่อยพวก
พี่ไปทำไมวะน่า บ๊ายบาย
กูไม่เจอ หากูไม่เจอหากูไม่เจอ
A few moments later.
มังกรน้อยได้ตายไปแล้ว อุ้ยมีพี่เฮ้ยมันมาพี่
ไม่เป็นไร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 พี่อยู่ติดป้อมอ่ะพี่อยู่ติดป้อม พี่อยู่ติดป้อมพี่ตายว่ะ
พี่ตายผมไปด้วย ผมเห็นพี่วิ่งไปคนแรกเลยพี่
กูวิ่งกลับไปแล้วมึงบอกนี่ไงพี่ผมได้กูกลับมาปุ๊บแตกตรงนั้นเลยแตกตรงนั้นเลย
พี่ทีมเรายกดยอมแพ้3 คนแล้วอะ